สวัสดีครับ CHM ครับ ก็พอดีว่าไปสั่ง ฟิล์มกันรอยมาฮะจากร้านกิ้งก่านะครับ เป็นฟิล์มกันรอยของเจ้า Canon R6 ราคา เก้าร้อย ถ้าผมจำไม่ผิด เก้าร้อยแปดสิบ ในแพ็กเกจก็จะมีสติกเกอร์กันรอยนะฮะ ทั้ง body เลย แล้วก็มี manual นะฮะ มีเจ้าแอลกอฮอล์ ที่คีบนะครับ นะฮะแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มติดเลย ก็สิ่งแรกที่เราต้องทำนะฮะ ก็คือทำความสะอาดเจ้า body R6 Wet Wipe มานะครับ เป็นแอลกอฮอล์ แบบเปียกก็มาเช็ด จริงๆแล้วถ้าเป็นพวกรถพวกอะไรที่ผมเคยทำอ่ะ ผมก็จะเรียกว่าอะไรนะ ล้าง ล้างเลย ซึ่งมันก็จะลบความมันและทำให้เราติดได้ แน่นหนาขึ้นนะฮะ นี่ก็ เช็ดไปทั้ง body ข้างล่างด้วยนะ ข้างล่างก็มีส่วนที่ต้องตัดเช็ดจนหมดนะฮะ ก็รอมันแห้งแป๊บนึง นี่นะครับ หลังจากทำความสะอาดแล้ว ก็ยังมีเปียกๆอยู่นิดนึงก็อาจจะใช้ ผ้าเช็ดเลนส์ที่มันไม่เป็นขุยนะฮะ ซับๆหน่อย ปัดๆ พยายามอย่าให้โดน รอยนิ้วมือ ก็เดี๋ยวดูตามแมนนวลนี้ไปนะฮะ ก็จะมีบอกว่าเฮ้ยจุดนี้ติดด้วยตรงไหนนะครับ ก็ใช้ที่คีบนะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ใช้เวลาพอสมควรเลยนะ ก็ติดรอบๆด้านบนเฉยๆ ตรงส่วนที่เป็นหนังเทียมผมก็ไม่ได้ติดนะฮะ ป้องกันแบบใช้ไปนานๆแล้วมันจะเงาอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบอ่ะ มันจะดูไม่สวยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะฮะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อทางเพจได้เลยนะครับ ใน Facebook นะฮะ เพจกิ้งก่านะครับ ยังไงวันนี้ผมขอลาไปก่อนขอตัวลาไปก่อนนะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องด้วย ขอบคุณครับ